ความอบอุ่นใจท่วมท้น คุณป้าฉลองวันเกิดคนเดียว พนักงานร้านเบเกอรี่เซอร์ไพรส์สุดซึ้ง ไม่มีใครควรจะอยู่คนเดียวในวันสำคัญของชีวิต เรื่องราวอบอุ่นหัวใจนี้แชร์ต่อๆกันอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ เริ่มจากคลิปวิดีโอ ใน TikTok บัญชี sunday.hq ที่เผย ให้เห็นเหตุการณ์น่าประทับใจในร้านเบเกอรี่แห่งหนึ่งคุณป้าท่านหนึ่งเข้ามาซื้อเค้กวันเกิดเพื่อฉลองวันเกิดของตัวเองเพียงลำพังท่าทางที่ดูเงียบๆแต่ก็แฝงไปด้วยความสุขเล็กๆที่คุณป้าพยายามสร้างขึ้นให้ตัวเองภาพนั้นสะกดใจผู้คนมากมายและยิ่งทำให้เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ยิ่งซาบซึ้งกินใจเข้าไปอีก ประเด็นที่ 1 น้ำใจเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ของพนักงานร้านเบเกอรี่ พนักงานร้านเบเกอรี่สังเกตเห็นความเงียบสงบของคุณป้าพวกเขาจึงเข้าไปสอบถาม ด้วยความสุภาพว่าเค้กชิ้นนี้สำหรับใครเมื่อทราบว่าเป็นเค้กวันเกิดของคุณป้าพวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะมอบเค้กชิ้นนั้น ให้เป็นของขวัญวันเกิดโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้คุณป้าจะพยายามจ่ายเงินแต่พนักงานก็ปฏิเสธอย่างสุภาพไม่รับเงินแม้แต่บาทเดียวนี่ไม่ใช่แค่การบริการที่ดีแต่เป็นการแสดงออกถึงความเอาใจใส่และความเข้าอกเข้าใจต่อความรู้สึกของลูกค้ามันคือความอบอุ่นที่หาได้ยากในยุคปัจจุบันจากมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนอาจมองว่านี่เป็นกลยุทธ์การต่อ ลาดที่ชาญฉลาดเพื่อสร้างกระแสและภาพลักษณ์ที่ดีให้กับร้านแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดการกระทำของพนักงานก็สร้างความประทับใจให้กับผู้คนมากมาย ประเด็นที่ 2 เซอร์ไพรส์วันเกิดสุดซึ้งน้ำตาแห่งความสุข หลังจากที่คุณป้าจุดเทียนและเป่าเค้กอย่างเรียบง่ายเธอออกจากร้านไปชั่วครู่พนักงานในร้านก็ใช้โอกาสนี้วางแผนเซอร์ไพรส์เล็กๆเมื่อคุณป้ากลับมาพวกเขาระวอมอตัวกันร้องเพลง Happy Birthday ให้เธอเสียงเพลงที่ดังขึ้นทำให้คุณป้าถึงกับน้ำตาคลอเบ้าความรู้สึกซาบซึ้งใจความอบอุ่นและความสุขที่ได้รับมันทำให้คุณป้ารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวมีคนอยู่เคียงข้างและใส่ใจแม้จะเป็นเพียงคนแปลกหน้าก็ตามพนักงานเองก็อดน้ำตาซึมไม่ได้บางคนถึงกับร้องไห้ออกมาจากมุมมองของชาวเน็ตบางคนอาจคิดว่านี่เป็นการสร้างกระแสไอ วรันเพื่อโปรโมทร้านแต่ความจริงแล้วมันคือความจริงใจที่ออกมาจากใจที่ทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจ ประเด็นอื่นๆการตอบแทนและความหมายที่ซ่อนอยู่ คุณป้าไม่ได้ลืมบุญคุณของพนักงานเธอจึงนำบิสกิตมาขอบคุณเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณการกระทำเล็กๆน้อยๆแต่เต็มไปด้วยความหมายมันสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างลูกค้าและพนักงานซึ่งหาได้ยากในปัจจุบันจากมุมมองของชาวเน็ตบางคนมองว่านี่เป็นการแสดงออกถึงความสมจริงที่แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนกับคนในขณะที่บางคนอาจมองว่านี่เป็นการสร้างสตอรี่ที่สวยงามเพื่อดึงดูดลูกค้าแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเรื่องราวนี้ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้คนมากมาย สรุป เรื่องราวของคุณป้าและพนักงานร้านเบเกอรี่เป็นเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความอบอุ่นความเอาใจใส่และความจริงใจมันเป็นเรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกดีและทำให้เรารู้ว่าแม้ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายก็ยังมีมุมอบอุ่นและน้ำใจดีๆอยู่เสมอมันคือสิ่งเล็กๆที่สร้างความสุขและความประทับใจให้กับผู้คนได้อย่างไม่น่าเชื่อ